พ่อน็อตพาสายฟ้า-พายุดูโรงเรียนที่อังกฤษ แม่ชมถึงกับขอเวลาทำใจ น็อต วิรุฬห์ พาลูกดูที่โรงเรียนอังกฤษเตรียมพร้อมส่งสายฟ้า-พายุเรียนต่อ ชมพู่ถึงกับโอ๋ ขอเวลาทำใจอีกสัก 20 ปี เป็นทริปอังกฤษของครอบครัวคุณแม่ซุปตาร์ชมพู่ อารยากับสามีสุดหล่อ น็อต วิรุฬห์ และลูกๆสายฟ้า-พายุ และน้องเกลที่คุ้มค่ามากๆ นอกจากจะได้ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆแล้ว ทริปนี้พ่อน็อตยังได้พาไปดูสถานที่จริง ซึ่งเป็นโรงเรียนของสายฟ้า-พายุในอนาคตที่จะมาถึงอีกไม่กี่ปีข้างหน้าแล้ว ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศโรงเรียนนั้นดูสวยงามและน่าเรียนเป็นอย่างมาก และพ่อน็อตยังได้พาลูกๆไปวิ่งเล่นเพื่อเป็นการเตรียมตัวสร้างความคุ้นเคยกับสถานที่เป็นที่เรียบร้อยอีกด้วย เรียกว่าเดินตามเท้าคุณพ่อเป็นนักศึกษาอังกฤษอีกแล้วในเร็วๆนี้ งานนี้แม่ชมถึงกับออกอาการหายใจหนักมาก และได้เขียนแคปชั่นออกแนวยังไม่พร้อมกับ ว่าขอเวลาทำใจอีกสัก 20 ปี แต่ใดๆแฟนๆ นอกจากจะโฟกัสที่โรงเรียนของพี่สายฟ้า-พายุแล้ว ยังโฟกัสไปที่ความหล่อของคุณพ่อน็อตอีกด้วย ความหล่อเรียบโก๋โก่มากเลยจ้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ